กดขึ้นเงินรางวัลสลากดิจิตอลผิดนะครับไปเลือกขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะสามารถเปลี่ยนไปขึ้นเงินรางวัลบัญชีธนาคาร Krungthai ได้หรือไม่นะครับผมก็มีหลาย ๆ ท่านนะครับที่ถูกรางวัลสลากดิจิตอลนะครับแล้วก็พิมพ์เข้ามาสอบถามในคอมเมนต์คำถามแบบนี้หลายท่านมากเลยนะครับผมก็เลยไปหาคำตอบมาให้แล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมว่าคำตอบที่ได้นั้นจะเป็นยังไงบ้างนะครับไปรับชมกันเลยนะครับไม่อยากพลาดคลิปสำคัญคลิปใหม่ๆกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์ช่อง STEEL Play Channel เอาไว้นะครับขอบคุณครับ ผมก็ได้นำคำถามของทุกท่านนะครับผมไปสอบถามที่เพจ Krungthai แคร์นะครับผมทางแอดมินนะครับก็ได้ตอบกลับมานะครับว่าขออภัยในความไม่สะดวกกรณีเลือกขึ้นเงินรางวัลกับทางสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นำบัตรประชาชนติดต่อขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานกินแบ่งรัฐบาล สรุปแล้วก็คือไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้นะครับผมหลังจากนี้นะครับยังไงนะครับสำหรับท่านใดที่ถูกรางวัลนะครับผมและกดขึ้นเงินรางวัลที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับท่านจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่จังหวัดนนทบุรีนะครับผมโดยสถานที่ตั้งของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมจะอยู่ที่ตำบลท่าทรายอำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนะครับผมโดยสามารถติดต่อขอขึ้นเงินรางวัลได้นะครับโดยจะเปิดบริการจ่ายเงินรางวัลทุกวันทำการนะครับตั้งแต่เวลา 8:30 น.ไปจนถึงเวลา 15 นาฬิกานะครับโดยจะบริการต่อเนื่องไม่หยุดพักกลางวันนะครับแต่กรณีของท่านใดนะครับที่ถูกรางวัลสลากดิจิตอลรางวัลที่1นะครับผู้ซื้อรางวัลนะครับจะต้องไปขึ้นเงินรางวัลด้วยตนเองที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับผมและระยะเวลาในการขึ้นเงินรางวัลนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่ถูกรางวัลสลากดิจิตอลประเภทสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับจะต้องขึ้นเงินรางวัลสลากไม่เกิน2ปีนับจากงวดวันที่บนสลากใบนั้นๆนะครับหรือจะโทรไปสอบถามเพิ่มเติมนะครับที่เบอร์ 02 528 9999 นะครับต่อมานะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการขึ้นเงินรางวัลสลากดิจิตอลกันนะครับสำหรับท่านใดที่ซื้อรางวัลสลากดิจิตอลผ่านทางแอปพลิเคชันเป๋าตังและถูกรางวัลนะครับท่านจะได้รับข้อความแจ้งเตือนที่หน้าจอโทรศัพท์มือถือนะครับผมเวลาประมาณ 18 นาฬิกานะครับในวันที่ออกรางวัลเนี่ยจะมีข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาที่หน้าจอโทรศัพท์เลยนะครับผมว่าท่านเนี่ยถูกรางวัลนะครับจะมีข้อความประมาณว่าสลากกินแบ่งรัฐบาลยินดีด้วยคุณถูกรางวัลงวดวันที่ดูรายละเอียดได้ที่บริการสลากกินแบ่งรัฐบาลในแอปเป๋าตังนะครับผมก็ให้เราแตะเข้าไปที่ข้อความนี้เลยนะครับผมหลังจากนั้นนะครับระบบก็จะแสดงหน้าจอขึ้นมานะครับในส่วนของรางวัลสลากดิจิตอลที่เราถูกนะครับผมก็จะมีข้อความสีทองทองแบบนี้นะครับผมก็ให้เราแตะเข้าไปที่รางวัลที่เราถูกนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะให้เลือกนะครับว่าเราต้องการจะไปขึ้นเงินรางวัลที่ไหนนะครับผม โดยปัจจุบันตอนนี้นะครับ สามารถขึ้นเงินรางวัลได้ 2 ช่องทางนะครับ ช่องทางแรกนะครับ จะเป็นการรับเงินผ่านบัญชี Krungthai นะครับ ช่องทางที่2นะครับ ก็จะเป็นการขึ้นเงินรางวัลด้วยตนเองที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมสำหรับตัวอย่างแรกนะครับ ผมจะเป็นวิธีการรับเงินรางวัลผ่านบัญชี Krungthai นะครับ แตะไปที่คำว่าบัญชี Krungthai นะครับ หลังจากนั้นนะครับก็ให้กรอกที่อยู่ตามบัตรประชาชนให้เรียบร้อยนะครับ และก็แตะคำว่าถัดไปนะครับ ระบบนะครับก็จะทำการยืนยันการขึ้นเงินรางวัลนะครับ ผมก็เราตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อเราตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมก็ให้แตะไปที่คำว่ายืนยันนะครับ ระบบก็จะทำการใส่รหัสพิน 6 หลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังลงไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าทำรายการสำเร็จนะครับผมหลังจากนี้นะครับก็ให้เรารอเงินรางวัลนะครับ โอนเข้ามาที่บัญชีธนาคาร Krungthai ของเรานะครับ ต่อมานะครับจะเป็นตัวอย่างของการขึ้นเงินรางวัลด้วยตนเองที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับผมสำหรับท่านใดที่สะดวกจะเดินทางไปขึ้นเงินรางวัลด้วยตนเองนะครับผมก็ให้แตะไปที่คำว่าสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ แล้วก็แตะคำว่าถัดไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับผมให้เลือกวันที่ที่จะไปทำการขึ้นเงินรางวัลนะครับ แล้วก็แตะคำว่ายืนยันนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ระบบจะให้เราทำการยืนยันข้อมูลการขึ้นเงินรางวัลนะครับ ก็เราทำการตรวจสอบข้อมูลให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็แตะไปที่คำว่ายืนยันนะครับ ต่อมานะครับก็ให้ใส่พิน 6 หลักของแอปพลิเคชันเป๋าตังลงไปนะครับ ระบบก็จะแจ้งว่าทำรายการสำเร็จนะครับผม หลังจากนั้นนะครับ เราก็เดินทางไปขึ้นเงินรางวัลณวันที่เราได้เลือกเอาไว้นะครับ ขอบคุณภาพประกอบจากเว็บไซต์ Krungthai.com ด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะครับ และก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปใหม่ๆจากช่อง STEEL Play Channel นะครับผม ส่วนท่านใดนะครับที่มีข้อสงสัยตรงไหนนะครับ สามารถพิมพ์สอบถามไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าครับ